อัลปาก้า สัตว์ขนปุยขวัญใจเด็กๆ ไม่ว่าน้องๆคนไหนก็ต้องหลงรักอัลปาก้าเมื่อเห็นหน้าของมัน หน้าของมันสุดแสนจะน่ารัก พร้อมกับรอยยิ้มอันประทับใจ ไม่ว่าใครเห็นก็ต้องอดใจไม่ไหว ดูอย่างสาวๆพวกนี้สิ อื้อหือแต่ละคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าภาพนี้มันแปลกๆ ก็เนื่องจากน้องๆหลายคนนะครับขอให้ผมมาเล่นเกมอัลปาก้าต่อเพราะว่ามันน่ารักเหลือเกินน้องๆบอกว่าชอบมากเลย วันนี้ก็จะมาเล่นเกมอัลปาก้าอีกเกมหนึ่งครับเป็นเกมที่น่ารักกว่าเดิมอีกเกมนี้ เป็นเกมที่ศึกษาชีวิตครับตั้งแต่อัลปาก้าตัวน้อย จนเติบใหญ่อัลปาก้าที่แสนน่ารักของพวกเรา มามาลุยกันเลยดีกว่าครับ ป้าบ เกมนี้ก็เป็นเกมใสๆนะครับเลี้ยงอัลปาก้าในฟาร์มโอเคสำหรับน้องๆที่ต้องการอัลปาก้านะครับตอนนี้เรามีฟาร์มอัลปาก้าหลายตัวเลยในเกมนี้แหม อัลปาก้าแต่ละตัวอาจจะหน้าตาไม่น่ารักเท่าเกมเก่าครับแต่อันนี้บอกว่าเลยว่าเด็ดดูซิว่าเกมนี้ทำอะไรได้บ้างโอ้โหนี่เราจะลากอัลปาก้าตัวนี้มาครับเอ้ยจ้า ไม่หรอกนะไม่มีอะไรครับเราคิดไปเองเมื่อกี้มันมันข้อผิดพลาดเฮ้ย อะ <laughs> มันคืออะไรอ่ะเอาอะไรมาแทงมันอ่ะ เฮ้ย ฆ่าทั้งฝ่าเอา ฮะ งง และเมื่ออัลปาก้าทุกคนรวมร่างกัน พวกเขาก็จะพัฒนาร่างขึ้นเป็นอัลปาก้า ที่แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมยังไงต่อวะเนี่ย อ๋อตอนแรกเป็นเวลหนึ่งอย่างนี้ยืนสี่ขาพอเป็นเวลสองก็ยืนสองขา <laughs> อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมาแล้วแดกเอ้ยนี่นะเรียบร้อยมานี่มันทำอะไรกันวะนะเดี๋ยวมันผสมพันธุ์เหรอเฮ้ย ดูท่าแล้วมันไม่น่าจะเป็นการกินนะ เฮ้ย และตอนนี้อัลปาก้าของเราก็พัฒนาขึ้นเป็นอัลปากล้ามมีกล้ามด้วย ทุเรศมากอัลปากล้ามของเรามาแล้วมันไงน้องๆคงจะรักอัลปาก้ามากขึ้นเลยสินะเนี่ยเพิ่งเห็นตัวนี้โอ้โหยิ่งเล่นยิ่งชอบเหยื่อมา นี่โอ้ advance กว่าเดิมกระโดดตบเลยเหรอ เรียบร้อยอึ๊บนี่นะ เรียบร้อยแดก ไปไหน แดกยัดลงไปในท้องอัลปาก้าทั้งหมดตอนนี้สะสมไว้เพื่อนๆไว้เยอะเลยวันนี้ทุกคนวันนี้ฉันขอแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักนะตัวนี้คืออัลปาก้าอัลปากี้อัลปาโก้อัลปากิ้งก้างโก้งก้างตาย นี่ไงล่ะอัลปาก้าที่น้องๆรักน้องๆหลงต้องเป็นอัลปาก้าที่น้องๆชอบแน่เลยแบบนี้น้องๆน่าจะชอบใจน้องๆชอบใจ อ๋อ แปลงร่างเป็น อันปากกล้ามกล้ามมีสี่มือแล้วโอ้ทีนี้น้องๆคงจะชอบอันปาก้ามากขึ้นแล้วสินะไม่นะดูดูลีลาการจับเหยื่อ เอื้อ หวัดดีเพื่อนๆหวัดดีนั่นไงมันกระทุบโอ้โหตะคุบทีเดียวตายห้าศพเป็นไงแดกยัดเข้าไป ยัดเข้าไป เกมบ้าอะไรวะเนี่ยอันปาก้าที่น่ารักของเราหมดภาพลักษณ์ตอนนี้คือหมดแล้ว ยัดเข้ามาอือ ไม่เข้าใจว่ามันเป็นวิวัฒนาการของอันปาก้าตรงไหนวะเนี่ยแม่งเปลี่ยนจากอันปาก้าเป็นสัตว์ประหลาดมันไม่ใช่เลยเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างมากเลยเกมแบบนี้ เลิกเล่นเถอะแม่งทุเรศขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย แต่ก็อยากจะรู้นะว่ามันต่อไปมันจะทุเรศขนาดไหนเนี่ย วายจะน้องสาวพี่ขอเบอร์ได้ไหมฮะ ไม่ให้หรอกจ้าพี่น่ากลัวเกินไปฉันไม่ชอบหนุ่มกล้ามใหญ่ไม่ชอบกล้ามใหญ่ก็ต้องลากเข้าห้องแล้วล่ะมาห้องพี่เรียบร้อยอืมน้องๆคงจะชอบอันปาก้าไปอีกนานแบบนี้น้องๆคงไม่ขอมาอีก แน่ๆมาแปลงร่าง เบ่ง บัว ตัวอะไรไม่ใช่อันปาก้าแล้วเดินดูท่าเดินโอ้โห อสุรกายปีศาจ หน้าตาดีที่สุด ผมขอโทษครับ เกมนี้ไม่ใช่เกมอันปาก้าอีกต่อไปแม่งมันอะไรอื้อหือกระโดดตะครุบเหยื่อได้น่ากลัวมากโอ้แล้วท่าแรกนี่คือแบบ แม่งเหมือนเอาอันปาก้ามาขยำขยำปั้นเป็นดินน้ำมันรวมกันกลายเป็นก้อนอะไรก็ไม่รู้แม่งอุบาทที่สุดเกมแบบนี้ คือเกมแบบนี้ผมคงทนเล่นต่อไปไม่ได้แล้วสำหรับน้องๆที่อยากจะดู วิวัฒนาการของอันตักอันปาก้านะครับว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงก็ไปโหลดมาเล่น คงไม่มีใครอยากเล่นหรอกมั้ง ชื่อเกมว่า Alpaca Evolution ครับ อันปาก้าวิวัฒนาการได้หน้าเห็บแมวมากเกมนี้ใครคิดว่าจะไปกระทืบคนสร้างอันปาก้าที่น่ารักมันกลายเป็นอย่างนี้ได้ไงเนี่ย ไม่ยอมเว้ยในฐานะที่เป็นคนรักอันปาก้า รับไม่ได้ดูดิแม่งโอ้โห ลีลาการฟาด ไม่ผมจะไม่เล่นเกมนี้อีกผมจะไม่มีทางที่จะแบบอืม โถ่ เลิกไม่เอาแล้วเกมบ้าๆแบบนี้ลาก่อย โคตรผิดหวังโคตรแย่แม่งเอ้ยแดกเข้าไป